สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมาร์โคนีริชเนสนะคะ นิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ อยู่ที่ซอยสองนะคะ นิคมพัฒนา ที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่การก่อสร้างบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะคะ พื้นที่นะคะขนาด ห้าสิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว เป็นครัวไทยกับครัวฝรั่งในที่เดียวกันนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ รั้วของตัวบ้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรั้วโรงจอดรถนะคะ แล้วก็เป็นรั้วต้อนประตูนะคะ ประตูรั้วเล็กนะคะสำหรับต้อนรับแขกนะคะ มีพื้นที่จัดสวนด้านหน้าค่ะ แล้วก็บริเวณตัวด้านหน้าของโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเราเทสแลบยื่นออกมาให้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เทคานนะคะ เทคานให้จริงค่ะ สามารถต่อเติมได้นะคะ เทพาน เทคานนะคะ แล้วก็เทพื้นปูนแบบนี้ให้นะคะ ซึ่งบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำบันไดขึ้นชั้นสอง แล้วก็มีระเบียงด้านบนนะคะ สามารถใช้พื้นที่ด้านบนได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ของโรงจอดรถสามารถจอดรถได้สองคันภายใต้โรงจอดรถนี้นะคะ ด้านในของตัวบ้านนะคะ เดินเข้าไปก็จะเป็นส่วนของบริเวณห้องโถงค่ะ จะเป็นบริเวณห้องโถงของตัวบ้าน แล้วก็เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของบริเวณห้องนอนค่ะ ห้องนอนประกอบไปด้วยห้องนอนสามห้องด้วยกันนะคะ ซึ่งห้องนอนทั้งสามห้องเนี่ยสามารถใส่ที่นอนหกฟุตตู้สามบานสตูแต่งตัวเข้าไปได้เลยค่ะ หลวมๆเลยนะคะ ไม่แน่น แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็สัดส่วนลงตัวค่ะ แล้วก็จะมีห้องครัวที่เป็นห้องครัวภายในตัวบ้านเลยนะคะ ต่อเติมเคาน์เตอร์ มีบานซิงค์ มีฮูดดูดควันให้ครบเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ได้เหมือนกันทุกหลังนะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ของแถมเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อขอรับฟังโปรโมชั่นในการขายได้ค่ะสำหรับบ้านไทยนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย มาดูขั้นตอนระหว่างการก่อสร้าง ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของการเตรียมที่จะขึ้นโครงหลังคาแล้วก็มุงนะคะ ตอนนี้กระเบื้องมาครบแล้วนะคะ กระเบื้องเป็นกระเบื้องหลังคา ซี แพ็ค นะคะ ของ เอส ซี จี ค่ะ ในส่วนที่ลูกค้าเห็นด้านหน้าที่เป็นอิฐนะคะ ตรงนั้นเป็นส่วนของบริเวณห้องน้ำ ห้องน้ำเราจะใช้อิฐแดงนะคะ ในการก่อสร้างนะคะ ช่วยลดการอมความชื้นนะคะ ของห้องน้ำก็จะทำให้สีมีความคงทนสวยงามยืดอายุระยะยาวได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผนังของตัวบ้านเนี่ยเราจะใช้อิฐมวลเบานะคะ ทั้งหลังค่ะ ด้านบนโครงหลังคาจะเป็นเหล็กหลังคากัลวาไนซ์นะคะ ทนต่อการกัดกร่อนได้ดี แล้วก็ในขั้นตอนการก่อสร้างจะมีการ เค เอ็น นะคะ รองรับความแข็งแรงนะคะ ของขั้นตอนการก่อสร้าง ระบบการก่อสร้างของที่นี่เป็นฐานแผ่นะคะ แล้วก็ ด้านหน้านะคะ โรงจอดรถเนี่ยเรา ทำฝ้าให้ด้วยนะคะ ปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ เข้าไปด้านในก็เป็นฝ้าหลุมนะคะ ห้องโถง แล้วก็มีโคมไฟห้อยให้ พร้อมทั้งไฟดาวไลน์นะคะ แล้วก็มีกระจกกั้น ระหว่างห้องโถงกับห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์ยาว สี่ เมตรให้ มีตู้เก็บของด้านล่าง มีเตาแก๊ส มีฮูดดูดฟัน มีซิงค์ล้างจานให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนทั้งสามห้องนะคะ ก็สามารถใส่ ที่นอน หก ฟุต ตู้สามบาน สตูแต่งตัวโต๊ะทำงานได้เลย ห้องนอนไซส์ใหญ่ทั้งสามห้องเลยนะคะ แล้วก็ห้องนอน master bedroom เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวเนี่ยเราก็มีตัว shower อาบน้ำที่เป็น shower ล้างตัวกับ shower อาบน้ำให้สองช่องทางนะคะ แล้วก็ตัวห้องน้ำทั้งสองห้องเรามีการ built-in ช่องเก็บของไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ type นี้นะคะ บ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกบนพื้นที่ ห้าสิบหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ จอดรถได้ สอง คันนะคะ มีพื้นที่ทำสวนด้วย พร้อม ฟรีนะคะ แอร์ ถังน้ำ ปั๊มน้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟฟรีให้นะคะ ค่าจำนอง ค่าโอน ฟรีให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เพียงมีสลิปเงินเดือนนะคะ นำมาให้ทางเราคำนวณให้นะคะ พร้อมทั้งชี้แจงรายจ่าย เช่นผ่อนรถผ่อนบัตรนะคะ ขั้นต่ำเดือนละเท่าไหร่ ทางเราจะคำนวณวงเงินให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ เอกสารที่ต้องใช้เบื้องต้นนะคะ ก็มี สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนนะคะ สามเดือนล่าสุด หนังสือรับรองการทำงาน statement ย้อนหลัง หก เดือน หน้าสมุดบัญชีเงินเดือนเข้า ถ้ากรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนมานานกี่ปีแล้วก็ตาม ต้องแนบด้วยนะคะ กรณีมีคู่สมรสนะคะ ที่จดทะเบียนกัน ต้องใช้เอกสารคู่สมรสด้วยนะคะ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ทะเบียนสมรสของคู่สมรสนะคะ ถ้ากรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่มีบุตรร่วมกันนะคะ ก็ต้องใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคู่สมรสด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเวลาทางธนาคารเขาตรวจสอบข้อมูลในทะเบียนราษฎร์นะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลนะคะว่าเรา มีบุตรนะคะ ถ้ามีบุตรปุ๊บก็ต้องมีบิดานะคะ เขาก็จะขอเอกสารของบิดาด้วย คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แต่ว่าไม่ได้นำข้อมูลในเรื่องรายได้ของคู่สมรสมาพิจารณาร่วมนะคะ บางท่านอาจจะแบบ กลัวว่า สามีมีปัญหาเรื่องแบล็คลิสต์หรือมีหนี้สินเยอะ กลัวจะดึงตัวรายได้ลดต่ำลง อันนี้ไม่ไม่แบงค์ไม่ได้นำมาพิจารณานะคะ แค่เอาเอกสารมาประกอบร่วม ตามเงื่อนไขธนาคารเฉยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่การก่อสร้างเดอะมาร์โคนีริชเนสนิคมพัฒนาสาย สิบสาม ซอย สอง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้บ้านที่มี ระเบียงชมวิวชั้นบนนะคะ ที่นี่เราทำให้ครบเลยลูกค้าไม่ต้องต่อเติมเลยนะคะ แล้วก็มีห้องครัวอยู่ในพื้นที่ตัวบ้านที่ครบมีหลังคาคลุมเรียบร้อยเตาแก๊ส ฮุดดูดควันมีให้นะคะ ลูกค้าเอาถังแก๊สมาเชื่อมต่อก็ทำกับข้าวได้เลย ซิงค์ล้างจานก็มีให้ แล้วก็เคาน์เตอร์ยาวถึง สี่ เมตรนะคะ แล้วก็มี บานกระจกกั้นกลิ่นให้ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะคะ อยู่ภายในบ้านหลังนี้เลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้เลย ในราคาเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ